มวยคู่เอก ปลุกเสกสวรรค์
สวัสดีค่ะคุณ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตคู่มันโคตรเหงาเลยทั้งทั้งที่นอนอยู่ข้างๆกันแท้ๆ นี่แหละชีวิตดิฉันกับพี่ภาคผัวดิฉันเองค่ะเขาดีนะคะคุณไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เล่นการพนัน แต่มันโคตรจืดชืดเลยค่ะ วันๆเอาแต่เรื่องหมัดมวย ดิฉันก็เข้าใจนะว่าเขาเป็นนักมวยเก่าแต่ตอนนี้เขาแขวนนวมนานแล้วนะคะ ฉันกับพี่ภาคนักเรามาอยู่กันที่นี่ก็เพราะเขาอยากเปิดค่ายมวยเล็กๆของตัวเองค่ะ ที่ดินผืนนี้เป็นมรดกที่แม่ฉันทิ้งไว้ให้ตอนแรกก็ลังเลนะว่าจะขายไปซื้อบ้านในเมืองดีไหม แต่พี่ภาคเขาก็อ้อนวอนขอให้เก็บไว้ทำค่ายมวยให้ได้ดิฉันก็เลยใจอ่อนยอมตามใจเขา ชีวิตดิฉันน่าเหรอคะก็เป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ หุ่นก็เริ่มอวบขึ้นตามวัย แต่ก็ยังไม่ถึงกับอ้วนเพลอะไรยังพอมีเค้าโครงของสาวสวยสมัยวัยรุ่นอยู่บ้างล่ะน่า แอบเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะ วันๆก็วนอยู่กับงานบ้านซักผ้าล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน ดูทีวีบ้างพอกลับมาจากคุมค่ายมวยนะเขาก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนหันหลังให้กันตลอด ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิมชีวิตมันก็วนลูปแบบนี้มาหลายปีแล้วจนดิฉันไม่รู้จะรู้สึกอะไรแล้วจริงๆค่ะคุณ เหมือนตัวเองเป็นแค่ฉากหลังของชีวิตเขาเป็นแค่คนดูแลค่ายมวยที่ไม่มีใครสนใจเลยสักนิด จนกระทั่งวันหนึ่งมีนักมวยใหม่คนหนึ่งมาซ้อมที่ค่ายพี่ภาคชื่อว่าก่อนตัวเขาดูสูงใหญ่ไหล่กว้างๆผิวแทนแทนคมเข้มสไตล์นักมวยไทยเลย ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะเห็นเขาเดินเข้าเดินออกบ่อยๆก็แค่คิดว่าเออนักมวยใหม่มาเยอะจัง แต่ก่อนนี่เขาแปลกกว่าคนอื่นตรงที่ชอบมาขอให้ดิฉันชงกาแฟให้กินบ่อยๆคือมันไม่ใช่แค่มาขอชงกาแฟธรรมดานะคะก่อนนี่เขาติดจัดบางทีก็มายืนนิ่งๆอยู่ข้างหลังเงียบไปเลยไม่พูดไม่จา ดิฉันก็ต้องหันไปถามว่าจะเอาหวานกี่ช้อนเขาจะตอบเสียงเรียบๆแล้วแต่พี่เลยครับ บางทีก็ทำหน้าเหมือนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาเข้าถึงยากสุดๆเลยค่ะคุณแรกๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะดูท่าทางประหลาดๆไม่ค่อยเหมือนนักมวยคนอื่นที่ออกจะขี้เล่นหรือคุยเก่ง แต่หลังๆมาเขาก็ชงเองได้นะคะแต่เขาก็ยังมายืนข้างๆดิฉันที่เคาน์เตอร์ครัวคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องมวยนั่นแหละค่ะคุณดิฉันก็ได้แต่อืออือออไปตามเรื่อง เขาชอบเล่าว่าวันนี้ซ้อมอะไรเหนื่อยแค่ไหนแล้วก็ชอบถามว่าดิฉันทำอะไรบ้างวันนี้ วันไหนพี่ภาคไม่อยู่คุมค่ายเขาก็จะมาอยู่ช่วยแทนดิฉันก็จะเห็นเขาซ้อมมวยเห็นกล้ามเนื้อแน่นๆเวลาเหงื่อเขาไหลอาบบนตัว ดิฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมันแล่นวาบในตัว คือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะไปมองผู้ชายคนอื่นเลยนะคะแต่กับกรนี่มันไม่เหมือนใคร มีอยู่คืนหนึ่งพี่ภาคไปค้างที่ค่ายมวยอื่นเพราะมีนักมวยจะไปแข่งต่างจังหวัดเขาเลยไปดูแลนักมวยเป็นพิเศษ ดิฉันก็อยู่บ้านคนเดียวรู้สึกเหงาเหงาเบื่อเบื่อก็เลยเปิดทีวีดูไปเรื่อยจนดึกก็ยังนอนไม่หลับ อยู่ๆก็มีไลน์เข้าพี่ครับนอนยังครับ ดิฉันตกใจมากตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นเขาดิฉันก็ตอบไปว่ายังเลย ก่อนก็ตอบกลับมาว่าผมซ้อมเสร็จแล้วกำลังกลับครับดิฉันก็ตอบไปว่าโอเคขับรถดีๆนะ แล้วเขาก็ส่งรูปมาเป็นรูปเขาถอดเสื้อเหงื่อท่วมตัวยืนหอบอยู่หน้าค่ายแบบซูมๆคือใจดิฉันมันสั่นไปหมดไม่เคยมีใครส่งรูปแบบนี้มาให้เลยดิฉันก็ไม่รู้จะตอบอะไรดี ก็เลยส่งสติกเกอร์ยิ้มๆไปให้เขาก็ตอบกลับมาว่าคืนนี้เหงาจังเลยครับ ดิฉันอ่านแล้วก็รู้สึกใจเต้นแรงขึ้นไปอีกไอ้คำว่าเหงาจังเลยครับเนี่ยมันเหมือนมาเปิดประตูบางอย่างในใจดิฉันเลยนะคะ เพราะดิฉันก็เหงาเหมือนกันและเหงาจนชาชินไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นพี่ภาคยังไม่กลับดิฉันก็ทำงานบ้านไปตามปกติใจก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืนตลอด พอสายๆหน่อยก่อนก็เดินเข้ามาในบ้านเขาบอกว่าพี่ครับพอดีผมเอาของมาให้เฮียภาคครับ ดิฉันก็งงๆว่าของอะไร เขาวางกล่องพัสดุเล็กๆไว้บนโต๊ะข้างโซฟาแล้วเขาก็เดินมาใกล้ๆดิฉัน ตอนแรกดิฉันก็ยังรู้สึกเกรงๆกับเขาอยู่นะคะคุณเพราะรู้ว่าเขาเป็นคนเข้าถึงยาก แต่พอเขานั่งลงบนเก้าอี้ที่เคาน์เตอร์ครัวหน้าเขาดูหม่นหมองไปนิดหนึ่ง พี่เดือนครับผมขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมครับเขาพูดเสียงเบาๆแล้วมองมาที่ดิฉัน แววตาเขาดูเศร้าๆยังไงบอกไม่ถูกดิฉันก็พยักหน้าช้าๆมีอะไรเหรอก่อน แล้วเขาก็เริ่มเล่าให้ฟังค่ะคุณเล่าเรื่องชีวิตเขาที่บ้านพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก เขาต้องอยู่กับยายที่แก่มากแล้ว ส่วนน้องชายก็เสียคนชีวิตมันรันทดจนน่าสงสาร เขาก็เลยต้องมาเป็นนักมวยหาเงินเลี้ยงครอบครัวส่งน้องเรียนหนังสือแต่ก็ไม่ค่อยพอใช้ เขาเล่าไปน้ำเสียงก็สั่นๆไปดิฉันเห็นแล้วก็รู้สึกจุกอกไปเลยค่ะคุณ ผมเหนื่อยนะครับพี่เดือน เหนื่อยมากเลย เขาเงยหน้ามองดิฉันแววตาเขาฉายแววสิ้นหวังจนดิฉันสัมผัสได้ บางทีก็อยากจะทิ้งทุกอย่างไปให้หมด แต่ก็ทำไม่ได้ ตอนนั้นนะดิฉันไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ดิฉันเดินเข้าไปใกล้เขายื่นมือไปแตะที่ไหล่เขาเบาๆความรู้สึกที่เคยรู้สึกว่าเขาเข้าถึงยากมันหายไปหมดเลย เหลือแต่ความสงสารจับใจดิฉันพยายามเก็บอาการไม่ให้แสดงออกมากนักนะคะคุณเพราะก็ยังสำรวมตัวเองอยู่ ไม่ต้องคิดมากนะกรดิฉันพูดเสียงอ่อนโยนทุกอย่างมันต้องดีขึ้น ดิฉันถอนมือกลับมาเบาๆแล้วพยายามยิ้มให้เขาเหมือนจะปลอบใจ เขามองมาที่ดิฉันอีกครั้งแววตาเขาดูอ่อนลงแต่ก็ยังมีความเศร้าอยู่เต็มเปี่ยม เขานิ่งไปพักหนึ่งเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ขอบคุณนะครับพี่เดือนที่รับฟังเขาพูดแค่นั้นค่ะคุณแล้วก็ลุกขึ้นยืนเตรียมตัวจะเดินกลับ ดิฉันก็เดินไปส่งเขาที่หน้าบ้าน เดินทางปลอดภัยนะดิฉันบอกเขา เขาก็พยักหน้าแล้วก็เดินจากไปแต่คราวนี้แผ่นหลังที่เดินจากไปของเขามันไม่ได้ดูห่างเหินเหมือนที่เคยเป็นอีกแล้วค่ะคุณ มันกลับดูโดดเดี่ยวและน่าสงสารเหลือเกิน วันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นวันที่พี่ภาคพากรไปต่อยมวยที่งานวัดใกล้ๆนี่แหละค่ะ ดิฉันไม่ได้ตามไปหรอกนะคะเพราะต้องอยู่ดูแลค่ายอยู่คนเดียวเงียบๆในบ้านนั่นแหละ บ่ายแก่ๆค่ายก็วุ่นวายขึ้นมาเลยค่ะคุณมีเสียงรถเข้ามาจอดหน้าค่ายดังเอียดอาร์ตแล้วพี่ภาคก็รีบเปิดประตูรถเดินลงมาหน้าตาตื่นๆเลยทีเดียว เขารีบเดินเข้ามาที่บ้านดิฉันก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว เดือนเร็วเข้าไปช่วยฉันหน่อยพี่ภาคตะโกนเสียงลั่น ดิฉันก็รีบวิ่งออกไปดูค่ะ เห็นพี่ภาคกำลังประคองกรลงมาจากรถสภาพของกรตอนนั้นน่าเหรอคะคุณโหยดูไม่จืดเลยเชียว หน้าตาปูดบวมไปหมดปากแตกเนื้อตัวก็ดูบอบช้ำไปหมด เขาหมดสภาพจริงๆค่ะคุณดูจากท่าทางแล้วน่าจะโดนน็อกหนักมาก เกิดอะไรขึ้นพี่ภาคดิฉันถามเสียงหลง เขาโดนน็อกหมดสภาพเลยอเมียจ๋าต้องรีบทำแผลพี่ภาคพูดเสียงเครียด แล้วก็ค่อยๆพยุงกรเข้ามาในบ้านห้องพยาบาลเล็กๆในค่ายนั่นแหละค่ะคุณ พี่ภาคช่วยพยุงกรให้นอนลงบนเตียงพยาบาลแล้วก็หันมามองดิฉันด้วยสีหน้าจริงจัง เดือนน้องช่วยดูแลกรมันให้ดีๆนะ คืนนี้พี่ต้องพานักมวยอีกคนไปชกที่กรุงเทพนะต้องรีบไปเดี๋ยวจะไม่ทัน ดิฉันนี่อึ้งไปเลยค่ะคือพี่ภาคจะให้ดิฉันดูแลกรเหรอคะคุณคนที่เพิ่งจะเล่าเรื่องชีวิตรันทดให้ฟังแล้วยังมีความรู้สึกแปลกๆกับเขาอยู่เนี่ยนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะสภาพก่อนตอนนั้นมันน่าสงสารจริงๆแถมพี่ภาคก็มีธุระด่วนจริงๆด้วย แล้วเจ้ากรเขาจะเป็นอะไรมากไหมพี่ภาคดิฉันถามด้วยความกังวล ไม่หรอกเมียจ๋าเดี๋ยวประคบน้ำแข็งกินยา ก็ดีขึ้นแล้ว แต่มันต้องพักฟื้นสักพักนะแผลมันเยอะพี่ภาคพูดแล้วก็รีบไปเตรียมข้าวของเพื่อจะออกเดินทาง ดิฉันก็ได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยค่ะมองก่อนที่นอนหมดสภาพอยู่บนเตียงแล้วก็นึกในใจเอาแล้วไงงานเข้าดิฉันแล้วสิคะคุณ หลังจากพี่ภาคบึ่งรถออกไปแล้วดิฉันก็เดินไปนั่งข้างๆเตียงก่อนค่ะคุณ ใบหน้าเขาตอนหลับมันดูบอบบางเหลือเกินไม่เหมือนตอนที่เห็นเขาซ้อมมวยที่ดูแข็งแกร่งเลย ดิฉันค่อยๆใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดแผลและเหงื่อออกจากใบหน้าเขาอย่างเบามือ ความรู้สึกสงสารมันเอ่อล้นขึ้นมาในใจดิฉันอีกครั้งเลย สงสารชีวิตเขาสงสารที่เขาต้องมาเจ็บตัวแบบนี้สงสารที่เขาต้องเจอเรื่องราวร้ายๆในชีวิตมากมาย แล้วมันก็มีอะไรบางอย่างที่แตกต่างไปค่ะ ขณะที่มือดิฉันสัมผัสใบหน้าเขาอย่างแผ่วเบาหัวใจดิฉันมันกลับเต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาดมันไม่ใช่แค่ความสงสารอีกต่อไปแล้ว ตกค่ำหน่อยก่อนก็ยังไม่ฟื้นเลยคงจะสลึมสลือจากฤทธิ์ยาแก้ปวดที่พี่ภาคให้ไว้ก่อนไปมั้งค่ะดิฉันก็เตรียมน้ำอุ่นใส่กะละมังเล็กๆเอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆมาวางไว้แล้วก็ค่อยๆเช็ดตัวให้เขา ตอนแรกก็ตั้งใจแค่เช็ดแผลที่หน้ากับตามเนื้อตัวเขาเท่านั้นแหละค่ะแต่พอเริ่มเช็ดแขนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อแข็งๆเส้นเลือดปูดโปนจากการซ้อมมวยมือดิฉันมันก็เริ่มสั่นสู้ กลิ่นเหงื่อจางๆของกรมันโชยมาเตะจมูกอย่างจังมันเป็นกลิ่นผู้ชายที่ดิบๆลึกๆไม่ได้หอมกรุ่นแบบน้ำหอมแต่เป็นกลิ่นที่บ่งบอกถึงความแข็งแรงความเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวมันทำให้หัวใจดิฉันเต้นแรงขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้เลย ดิฉันค่อยๆเอาผ้าเช็ดตามตัวของเขากล้ามเนื้อหน้าอกที่แน่นตึงยิ่งเช็ดลงไปข้างล่างลมหายใจดิฉันก็เริ่มติดขัดไปหมดเลยผิวหนังของเขาที่โดนน้ำอุ่นๆมันให้ความรู้สึกอุ่นร้อนผ่าเวลานิ้วมือดิฉันสัมผัสลงไป หน้าดิฉันร้อนเผาขึ้นมาเลยค่ะคุณแดงก่ำไปถึงใบหูยิ่งเช็ดไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเขาทั้งกล้ามท้องที่เรียงตัวสวยงามทั้งช่วงขาที่แข็งแรงความรู้สึกที่ถูกเก็บกดมานานหลายปีมันเหมือนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเลย มันพลุ่งพล่านอยู่ในอกจนดิฉันรู้สึกอึดอัดไปหมด ดิฉันพยายามควบคุมตัวเองนะคะคุณบอกตัวเองว่าเขาบาดเจ็บอยู่เขาไม่รู้เรื่องแต่สายตาดิฉันมันก็ยังคงไล่มองไปตามทุกส่วนของร่างกายเขาอย่างห้ามไม่ได้ มือดิฉันมันค่อยๆช้าลงไปอีก เหมือนอยากจะสัมผัสความแข็งแกร่งความอบอุ่นจากร่างกายของเขานานๆหัวใจมันเต้นรัวแรงจนกลัวว่าก่อนจะตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงหัวใจของดิฉันมันเหมือนจะหลุดออกมาเต้นอยู่บนฝ่ามือที่กำลังเช็ดตัวให้เขาเลยค่ะ ดิฉันต้องรีบเช็ดตัวให้เสร็จแล้วรีบวางผ้าลงอย่างรวดเร็วหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเองรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนบาปยังไงไม่รู้แต่ความรู้สึกพลุ่งพล่านในอกมันก็ยังไม่หายไปไหนเลย ทันใดนั้นเองก่อนก็ขยับตัวเล็กน้อยเปลือกตาเขาค่อยๆกระพริบช้าๆแล้วก็เปิดออก เขาค่อยๆหรี่ตามองมาที่ดิฉันใบหน้าเขาถึงแม้จะบวมช้ำแต่แววตาคู่นั้นก็ยังคงความคมเข้มเหมือนเดิม พอเขาเห็นดิฉันเขาก็ปรือตาแล้วก็เลื่อนสายตาไปที่ผ้าขนหนูในมือดิแล้วก็เลื่อนกลับมาที่ใบหน้าดิฉันอีกครั้งหน้าดิฉันนี่ร้อนเป็นไฟเลยค่ะ แดงก่ำไปหมดรู้สึกเหมือนโดนจับได้คาหนังคาเขาเลย พี่เดือนหน้าแดงเชียวนะครับเสียงของกรแหบพร่าเบาๆแต่ทุกคำพูดมันเหมือนไปกระตุกอะไรบางอย่างในใจดิฉันให้ยิ่งสั่นรัว ดิฉันรีบวางผ้าลงแล้วทำเป็นจัดผ้าห่มให้เขาพยายามหลบสายตาเขาก่อนฟื้นแล้วเหรอเป็นไงบ้างเจ็บมากไหม กรไม่ตอบคำถามดิฉัน เขายกมือที่ไม่ได้บาดเจ็บขึ้นมาข้างหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเอื้อมมาจับข้อมือดิฉันเบาๆนิ้วโป้งของเขาลูบไปไปมาๆบนผิวเนื้ออ่อนๆของดิฉันสัมผัสอุ่นร้อนนั้นมันแล่นเข้าสู่เส้นเลือดใหญ่ทันที พี่รู้สึกเหมือนผมใช่ไหมครับเขาพูดเสียงกระซิบเบาๆแต่สายตาเขานี่สิ มันจ้องมองลึกเข้ามาในตาดิฉันเหมือนจะอ่านใจกันได้เลย ดิฉันเงียบไปเลยพูดอะไรไม่ออกได้แต่ส่ายหน้าปฏิเสธไปช้าๆแต่ในใจมันกรีดร้องว่าใช่ฉันรู้สึก เขาก็ยิ้มที่มุมปากให้ดิฉัน เป็นยิ้มที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักแต่ยิ้มนี้มันดูมีความหมายลึกซึ้งเหลือเกินไม่ต้องโกหกหรอกครับพี่ผมรู้สึกได้ มือของกรที่จับข้อมือดิฉันอยู่ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปตามแขนดิฉันอย่างช้าๆๆจนดิฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งทุกการเคลื่อนไหวของนิ้วเขามันเหมือนเขากำลังสำรวจเส้นทางบนผิวหนังดิฉันมันค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนถึงต้นแขน พี่เดือนผมเจ็บ แต่พี่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นได้นะครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความต้องการแววตาคมเข้มคู่นั้นยังคงจับจ้องที่ดิฉันไม่วางตา ดิฉันรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสังเวียนส่วนตัวค่ะคุณกรณ์ไม่ใช่แค่ชกมวยเก่งแต่เขากำลังใช้คำพูดและสายตาของเขาชกเข้าสู่จุดอ่อนของหัวใจดิฉันแบบไม่มียั้ง ดิฉันก็ค่อยๆก้มหน้าลงไปใกล้ๆเขาช้าๆเขาก็รวบตัวดิฉันเข้าไปใกล้ทันทีแรงที่ดึงมันไม่ได้แรงมากแต่ก็เพียงพอที่จะดึงดิฉันให้โน้มตัวลงไปบนร่างของเขากลิ่นกายของกรโชยเข้ามาเต็มจมูกอีกครั้งกลิ่นที่กระตุ้นความปรารถนาที่ถูกปิดตายมานาน การออกหมัดแบบค่อยๆไล่บี้คู่ต่อสู้เริ่มจากแยบเบาๆด้วยริมฝีปากตามด้วยฮุกเข้ามาแล้วก็เริ่มนับน็อกด้วยการดูดดึงที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆดิฉันรู้ว่ามันผิด รู้ทั้งรู้ว่าไม่ควรแต่แรงปรารถนามันแรงกว่าสติที่เหลืออยู่น้อยนิดมากเลยค่ะคุณเสียงเขาพร่ากระซิบข้างหูดิฉันมันเหมือนเสียงระฆังดังบอกยกสุดท้ายที่ไม่มีทางจะถอยอีกแล้ว ผมจะดูแลพี่ให้ดีที่สุดเขากระซิบอีกครั้งสัมผัสร้อนเผาที่ไล่ลงไปเรื่อยๆมันทำให้ดิฉันขนลุกซู่ไปทั้งตัวเหมือนถูกตีเข่าเข้ามาแบบไม่ยั้ง เขาค่อยๆเลื่อนตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกแนบชิดจนไม่เหลือช่องว่างใดๆการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้รุนแรงแต่เต็มไปด้วยพลังเหมือนนักมวยที่กำลังใช้หมัดชุดโจมตีอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง ความรู้สึกที่ถูกเก็บกดมานานหลายปีมันระเบิดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ดิฉันปล่อยให้ร่างกายทำไปตามสัญชาตญาณปล่อยให้ความปรารถนาเข้าครอบงำทุกส่วนของจิตใจ การรุกรับของร่างกายเรามันเป็นไปตามจังหวะที่เร่งเร้าขึ้นเรื่อยๆเหมือนการเต้นรำบนสังเวียนที่ประสานกันอย่างลงตัวความเจ็บปวดจากการชกมวยของกรไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยแม้แต่น้อยมันกลับกลายเป็นพลังงานบางอย่างที่กระตุ้นให้ทุกอย่างยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกตามจังหวะท้ายยก ในค่ำคืนนั้น กรไม่ได้เป็นแค่นักมวยที่พ่ายแพ้บนสังเวียนอีกต่อไปแต่เขาคือผู้ชนะน็อกเอาท์ในเกมหัวใจและร่างกายของดิฉันค่ะพวกคุณ เช้าตรู่ของอีกวันดิฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสับสนระคนเปรมปรีใบหน้าของเขายังคงมีร่องรอยฟกช้ำจากการชกมวยแต่รอยยิ้มบางๆบนริมฝีปาก ที่เพิ่งผ่านพ้นค่ำคืนแห่งความเร่าร้อนมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนมันทำให้ดิฉันรู้สึกถึงความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เราสองคนไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะคุณเพียงแค่สบตากันแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกที่ส่งผ่านถึงกันดิฉันพยายามลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบที่สุดเพื่อเตรียมตัวสำหรับเช้าวันใหม่และที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวเพื่อรับมือกับพี่ภาคที่จะกลับมา ดิฉันรีบจัดการเช็ดตัวให้กรอีกครั้งเก็บข้าวของทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางทำความสะอาดห้องพยาบาลให้เรียบร้อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ดิฉันยื่นยาแก้ปวดให้กรแล้วกำชับให้เขากินและให้เขานอนพักต่อให้สบายที่สุด ไม่นานหลังจากนั้นเสียงรถของพี่ภาคก็ดังขึ้นที่หน้าค่ายค่ะคุณหัวใจดิฉันกระตุกกูบถึงเวลาต้องตบตาแล้ว ดิฉันรีบเดินออกไปรับพี่ภาคที่หน้าบ้านด้วยท่าทางปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ยิ้มให้เขาเหมือนทุกครั้งที่เขากลับมา อ้าวพี่ภาคกลับมาแล้วเหรอดิฉันแกล้งถามด้วยน้ำเสียงสดใส อือเมียจ๋าเป็นไงบ้างก่อนมันดีขึ้นไหมพี่ภาคเดินเข้ามาถามทันทีสีหน้าเขายังดูเป็นห่วง ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะกินยาแล้วก็หลับไปแล้วแผลก็เช็ดให้หมดแล้วดิฉันตอบไปตามน้ำเสียงนิ่งๆพยายามไม่ให้พี่ภาคจับพิรุธได้ พี่ภาคพยักหน้าแล้วก็เดินเข้าไปดูก่อนที่ห้องพยาบาลดิฉันก็เดินตามเข้าไปติดๆหัวใจยังคงเต้นระรัวกลัวว่าเขาจะจับได้ เออดีขึ้นจริงๆด้วยพี่ภาคพูดขณะที่ก้มลงไปดูแผลที่หน้ากรเธอดูแลดีนี่เมียจ๋าพี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆดิฉันได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งแต่ในใจมันกลับรู้สึกเจ็บแปลกๆคำชมของพี่ภาคที่ว่าดิฉันดูแลดีมันเหมือนเป็นคำชมที่เสียดแทงหัวใจตัวเองเหลือเกิน หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นชีวิตประจำวันของเราก็กลับมาเป็นปกติค่ะคุณพี่ภาคก็ดูแลค่ายมวยเหมือนเดิมก่อนก็พักฟื้นร่างกายและกลับมาซ้อมมวยตามปกติดิฉันก็เป็นแม่บ้านเหมือนเดิมทุกวัน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างดิฉันกับกรน่ะเหรอคะ มันไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะเราสองคนมีความลับที่ต้องซ่อนไว้จากพี่ภาคความสัมพันธ์ของเราดำเนินไปอย่างเงียบๆซ่อนเร้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ทุกครั้งที่พี่ภาคออกไปคุมนักมวยนอกค่ายหรือไปทำธุระต่างจังหวัดนั่นคือจังหวัดทองของพวกเราสองคนก่อนจะหาโอกาสเข้ามาในบ้านบ้างหรือบางทีเราก็แอบไปเจอกันในมุมลับๆของค่าย เรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาเกือบหนึ่งปีเต็มๆตลอดเวลาที่ผ่านมาดิฉันใช้ชีวิตเหมือนคนสองคนคนหนึ่งคือเมียที่ดีของพี่ภาค อีกคนหนึ่งคือผู้หญิงที่โหยหาจากกรความรู้สึกผิดมันก็มีบ้างนะคะคุณแต่ความรู้สึกเติมเต็มที่ได้รับจากกรมันมีพลังมากพอที่จะผลักความรู้สึกผิดนั้นให้จมลงไป กรก็พยายามทำตัวปกติไม่ให้เฮียภาคสงสัยเขาขยันซ้อมมวยมากขึ้นเก็บตัวมากขึ้นบางทีดิฉันก็คิดว่าเขาอาจจะอยากสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองและครอบครัวของเขาจริงๆหรืออาจจะเป็นเพราะเขาก็ไม่อยากให้ใครจับได้เหมือนกัน จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนพี่ภาคเรียกกรไปคุยดิฉันก็แอบฟังอยู่ห่างๆใจนี่เต้นระรัวเลยค่ะคุณกลัวว่าความลับจะแตกแล้ว ก่อน พอดีมีค่ายมวยใหญ่ที่กรุงเทพสนใจแกว่าอยากให้แกไปเก็บตัวซ้อมที่นั่นเลยภาคพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจเขาเห็นแววว่าแกไปได้ไกลแน่ๆถ้าไปอยู่ที่นั่นอนาคตสดใสเลยนะ ตอนนั้นนะดิฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปเลยค่ะคุณมือไม้เย็นเฉียบไปหมดมันเป็นเรื่องดีสำหรับกรนะคะแต่สำหรับดิฉันแล้วมันหมายถึงการจากลา กรหันมามองดิฉันแวบหนึ่งค่ะคุณสายตาเขาอ่านยากมากในตอนนั้นไม่มีทั้งความดีใจหรือเสียใจมีแต่ความนิ่งเฉยที่น่ากลัว ผมไปครับเฮีย กระตอบพี่ภาคเสียงเรียบๆหัวใจดิฉันแทบแตกเป็นเสียงๆเลยค่ะหนึ่งปีเต็มๆของความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นกำลังจะจบลงแล้ว เมื่อถึงวันเดินทางก่อนไม่ได้มาลาดิฉันเป็นพิเศษค่ะคุณเขาแค่เดินออกจากบ้านไปพร้อมกระเป๋าเดินทางเล็กๆใบหนึ่งเขาสบตากับดิฉันครั้งสุดท้ายเป็นสายตาที่ยากจะคาดเดาแต่ดิฉันสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ลึกๆในแววตาคู่นั้น เขาไม่ได้พูดอะไรดิฉันก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่ยืนมองแผ่นหลังของเขาที่เดินจากไปพร้อมกับความรู้สึกที่หลากหลายตีรวนอยู่ในอกทั้งความโล่งใจที่ความลับจะไม่ถูกเปิดเผยและความเศร้าที่ต้องสูญเสียแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวที่เข้ามาในชีวิตที่มืดมิดของดิฉันไป ชีวิตดิฉันก็กลับมาจืดชืดเหมือนเดิมค่ะคุณแต่คราวนี้มันมีแผลเป็นที่มองไม่เห็นอยู่ในใจดิฉันไปตลอดกาล และเรื่องราวจะต้องเก็บไว้เป็นความลับคุณผู้ฟังอย่าเอาไปบอกใครเชียวนะคะเหยียบไว้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของดิฉันกับนักมวยในค่ายนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีกเม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก